สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็มาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝ้ายมีบอนสีสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ก็วันนี้เป็นโปรเนาะโปร ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะท่านผู้ชมส่งนี่น่าจะได้ประมาณช่วงหลังปีใหม่เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะใครสนใจต้นอะไรนะคะ <coughs> ก็โทรมาหาฝ้ายได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0864096617 นะคะ เดี๋ยววันนี้มีโปรพิเศษให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะโปรพิเศษเนาะ อ่ะ เริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ สำหรับค่าจัดส่งนะคะท่านผู้ชมฝ้ายให้เลยนะคะที่50 บาทเหมาๆนะคะท่านผู้ชมแต่ถ้าท่านผู้ชมซื้อครบ400 บาทนะคะ400 บาทนะคะ เอาแค่ค่าส่ง9 บาทพอนะคะ9 บาทพอค่ะ นะคะโปรนะคะวันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะกับโปรเลข9นะคะเราจะได้ก้าวหน้าไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชมค่ะก้าวหน้าไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้เนาะก่อนเริ่มคลิปก็นู่น รถเกี่ยวนะคะวันนี้บ้านฝ้ายเกี่ยวข้าวพอดีค่ะพ่อเกี่ยวข้าวนะคะท่านผู้ชม ก็เลยนี่ผ่านพอดีเลย <coughs> ก่อนดูบอนสีนะคะก็ดูข้าวกันไปก่อนนะท่านผู้ชม นู่นเหลืองเลยค่ะพ่อฝ้ายก็ เฝ้าอยู่ข้างล่างนะคะ เกี่ยวข้าวนะน่าจะได้อยู่ท่านผู้ชม เหลืองๆเนาะเดี๋ยวรอไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ราคาข้าวก็กำลัง หมื่นเท่าไหร่เนี่ยแหละนะคะท่านผู้ชม อ่ะ มาต่อกันนะคะที่เรื่องบอนสีเนาะ โปรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะสำหรับซื้อครบ400 บาท ค่าส่งแค่9 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะแล้วไม่พอนะคะทุกตะกร้านะคะทุกตะกร้านะฝ้ายจะใส่บอนสีไปให้ทุก ตะกร้าเลย นะคะกระถาง4นะจะใส่กระถาง4ไปให้นะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าใส่กระถาง5มันจะไม่พอตะกร้านะท่านผู้ชมค่ะทุกตะกร้านะคะสุ่มใส่นะขออนุญาตสุ่มใส่นะท่านผู้ชมค่ะบอนสีกระถาง4ไปให้ทุกเจ้าเลยนะคะ ก็รอรุ้นนะคะว่าจะได้อะไรเนาะ <coughs> เปิดกันที่หนุมานประสานกายป้ายโหดๆนะคะป้ายเขียวโหดๆนะคะน้องจึ้งมากค่ะท่านผู้ชม ป้ายเขียวจึ้งมากกระถาง5ตัวนี้นะคะอยู่ที่200 บาทพอค่ะ200 บาทท่านผู้ชมค่ะ ช่วงนี้ก็ไอนะคะฝ้ายเนาะไม่รู้เป็นอะไรไอแต่ว่าปกตินะคะร่างกายปกติ ทรัพย์เจริญนะคะทรัพย์เจริญแดงๆแบบนี้เลยค่ะ กระถาง5ดินก็นะคะคืออายุเขาก็นานอยู่นะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะกระถาง5เริ่มล้นแล้วนะคะตัวนี้150บาทเท่านั้นค่ะ150บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้นะคะส่งหลังปีใหม่เลยนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะด้วย ความสุขนะคะแล้วก็ ความเจริญก้าวหน้านะคะ มีความสุขตลอดทั้งปีในปีหน้านะคะแล้วก็เฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่านเลยทุกคนเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ พันดาวนะคะ100บาทค่ะท่านผู้ชม100บาทขาดตัวค่ะแต่ได้กระถาง5ไปนะคะท่านผู้ชม อสงไขยตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมอสงไขยเอาไปที่180บาทเนาะฟอร์มเนี้ย180จะมี150ด้วยนะคะ จะมี150ด้วยน้องล้นกระถางแล้วนะคะเนื้อคู่เอาไปอัพกระถาง8ทีนะคะตัวนี้นี่โอ้โห <coughs> บัวสวรรค์นะคะบัวสวรรค์ตัวนี้250บาท จะมี200ด้วยค่ะท่านผู้ชมมี200ด้วยนะคะก็ย่อมกว่านี้นิดนึงเท่านั้นเองนะคะสนใจต้นไหนจริงๆบัวสวรรค์เป็นบอนที่เลี้ยงง่ายอยู่นะคะ เนี่ยเพราะว่าเขาแรกๆอะค่ะ คือจริงๆ ท่านผู้ชมส่วนใหญ่เลี้ยงนอกตู้กันนะคะ แต่ก็มีท่านผู้ชมที่เลี้ยงในตู้เหมือนกันนะคะถ้ารู้สึกว่าเขาไม่โตนะคะแล้วเราไม่ได้มีตู้แนะนำให้ทำกระโจมให้เขานะคะพอเขาใหญ่แล้วเราค่อยเอาออกมานะท่านผู้ชมคะหรือจะซื้อไซส์แบบนี้ไปเลยนะคะไซส์แบบเนี้ย ใหญ่ๆไปเลยค่ะเนี่ยอย่างเพชรบ้านปทุมก็150บาทนะคะท่านผู้ชมเนี่ย150บาทแต่ว่าเอาไปเปลี่ยนกระถางนะคะท่านผู้ชมเอาไปเปลี่ยนกระถางนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเทพโสธรนะคะ150บาทนะคะเทพโสธร150บาทนะคะส่วนใหญ่ก็จะไซส์กระถาง5นะท่านผู้ชมเนาะ ตัวนี้ค่ะตุ๊กแกก้านดำนะคะเนื้อคู่ฉันยังไม่เกิดจริงๆเพราะว่าน้องเนี่ย มีกระถางเดียวนะคะแล้วหน้าก็สวยด้วยก้านดำนะคะเนื้อคู่ฉันยังไม่เกิด สักทีและดูมันยังไม่มีวี่แววจะพบเจอไม่รู้ตั้งนานเท่าไร กว่าฉันนั้นจะได้เจอเธอและมันจะมีสักคนไหม ก็ได้แต่ฝันไป ตัวนี้อ๋อตัวนี้มีเจ้าของแล้วขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชม น้องแต่งงานแล้ว <laughs> ตัวนี้ค่ะชายชนนะท่านผู้ชม ตัวนี้แดงโหดๆเหมือนไปโกรธใครมาค่ะจริงๆอ่ะมันมีฟอร์ม100นะท่านผู้ชมแต่ตัวนี้เอาไป120บาทนะคะมันแดงโหดมากๆที่เหลือจะเป็นฟอร์ม100กระถาง100หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น สีกาญจนาภิเษกค่ะเจน1ค่ะ สีแดงนะคะแดงเข้มๆแบบนี้นะคะจะไม่ใช่แบบหน้าชมพูเนาะถ้าหน้าชมพูจะเป็นเจน2แต่ความสวยเนี่ยเอาจริงๆนะสวยเหมือนกันท่านผู้ชมตัวนี้มีหน่อแล้วค่ะ มีหน่อแล้วค่ะตัวนี้200บาทนะท่านผู้ชม200บาท ช่วงนี้ไฟก็ยังแบบ เนาะมีอีกหลายต้นที่ยังไม่ได้อัพนะคะ อันนี้คือคุณหญิงก็คือเจ้าสาวไม่ป้ายนะคะเจ้าสาวไม่ป้ายนะก็จะกัดแบบนี้แหละหน้าชมพูก้านแข็งๆแบบนี้นะคะ100บาท ล้นๆเลยค่ะอันนี้คือเท้าลำไพป้ายแดงค่ะ เท้าลำไพป้ายแดงตัวนี้150บาทนะคะท่านผู้ชมน้อง เนี่ยค่ะ150บาทนะคะเท้าลำไพเนาะ อ่ะ เนี่ยค่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะท่านผู้ชมอันนี้นะคะจะเป็นสุดปรารถนาต้นใหญ่นะคะตัวนี้100บาทค่ะ ตัวนี้100บาทนะนี่ค่ะ นี่หน้าสวยๆต้นโตๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นอสงไขยท่านผู้ชมอสงไขยเนี่ยฟอร์มเนี้ย150บาทนะคะ150บาทนะมีหลายต้นค่ะ150บาทเนี่ยถ้าใครเลี้ยงนอกตู้ก็คือเอาไปได้นะลูกค้าเพราะว่ามันใหญ่แล้ว ก็ธรรมดาเนาะถ้ายิ่งแก่ต้นนะคะบางต้นอาจจะยุบสร้างหัวนะคะช่วงหน้าหนาวอ่ะเขาก็จะสร้างหัวของเขานะท่านผู้ชมแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะหน้าฝนนะคะบางทีก็เป็นกอเลยบางคนสังเกตไหมคะเขาเลี้ยงเป็นกอเลยนะคะคนที่เขาเลี้ยงนานๆนะเนาะอันนี้นาลีบูรพานะคะ150บาทค่ะ150บาทต้นโตๆมากๆเลยนะคะ อ่ะอันนี้เกาะเกร็ดนะลูกค้าหน้าหนาวแล้วด่างก็ค่อยหายเดี๋ยวจะมาใหม่นะ หมดหนาวเดี๋ยวด่างก็เริ่มขึ้นอันนี้ไฟเซลให้อยู่ที่150บาทนะคะ เซลให้150บาทพอมีหลายต้นค่ะไซส์เนี้ยเพราะว่าความด่างเขามัน หายไปกับหน้าหนาวเนาะ ตัวนี้นะคะกระบี่ในร้อยนะคะลูกค้าได้ไป3ต้นนะ ปลูก2ต้นคู่แต่อีกต้นนึงมีหน่อขึ้นต้นนี้เอาไป200บาทค่ะ ต้นนี้เอาไป200บาทเป็นกอเลยค่ะเนาะเป็นกอเลย เอาไป200บาทนี่ก็นาลี150นะคะจะใหญ่มากสังเกตดู อันนี้เบญจรงค์น้ำทองค่ะลูกค้าเป็นฟอร์มแบบ ต้นนี้มีแค่2หน่อค่ะเท่ากับว่าได้ไป3ต้นนะคะ ตัวนี้200บาทค่ะลูกค้าไปทำจำนวนนะคะ200บาทนะคะ เนาะเดี๋ยววันนี้ที่ได้ยินเสียงนะคือรถเกี่ยวเนาะที่ไฟ ถ่ายให้ดูไปเมื่อต้นคลิปนะคะวันนี้พ่อไฟเกี่ยวข้าวนั่นเองนะท่านผู้ชม มาที่ฝั่งนี้ค่ะท่านผู้ชม บ้านพี่อยู่ฝั่งขโนน บ้านน้องอยู่ฝั่งคะนี้ หัวสะพานชนกัน อาบน้ำกันเห็นกันทุกที โอ้ย <laughs> อันนี้สาววาลินแผงไฟยังไม่ได้ผ่าลูกค้า แผงป้ายเนี่ยต้องผ่านะคะ อันนี้ทศกัณฐ์นะคะ2ต้นคู่ลูกค้าจะได้ไปฟอร์มแบบ2ต้นคู่นะคะ100บาท เดี๋ยวให้ดูตู้นู้นเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นอสงไขย150ลูกค้า มันจะมี180กับ150เนาะ ตัวนี้จะเป็น สุดปรารถนาแผง สุดปรารถนาแผงพื้นเขียวแล้วกัดเห็นไหมคะอันนี้จะแผง ตัวนี้จะหน้าปกติเห็นไหมคะตัวนี้จะหน้าน้ำตาล ต้นละ100เท่ากันค่ะ นะคะ100เท่ากันเลยใหญ่ ตัวนี้สวยหวานมากเลยไม่มีใครชอบเหรอคะ <coughs> สวยหวานน้ำตาลเรียกพี่เลยนะคะลูกค้าแววมายุรา100บาทมีต้นเดียวเท่านั้นนะคะมีต้นเดียวนะคะ มีต้นเดียวเท่านั้นเอง กระถางเนี้ยก็มีต้นเดียวค่ะ ก็คือเพชรบ้านปทุม2ต้นปลูกคู่กันค่ะต้นหนึ่งป้ายต้นหนึ่งไม่ป้ายค่ะ ตัวเนี้ยก็150บาทนะคะ จะมีป้ายด้วยที่แบบเดี่ยว150บาทเหมือนกันตัวนั้นใหญ่นะคะท่านผู้ชม ใหญ่เนาะ ตัวนี้หลวงพ่อพูนแผงใบยาวค่ะ150บาทค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้หน้าที่แบบ เนี่ยค่ะอันเนี้ยก็200บาท เห็นไหมคะมันจะต่างกันนิดนึงเนี่ยค่ะ200กับ150นะคะแล้วแต่ความชอบเนาะน้ำเมืองนนท์วันนี้เซลให้ค่ะ กระถางละ100มี2กระถางค่ะ น้ำเมืองนนท์กระถางละ100มีแค่2กระถางเนาะ <coughs> ตัวนี้จะเป็นนพเก้าด่างค่ะเดี๋ยวช่วงนี้จะคัดแต่ต้นที่แบบ หน้าประมาณนี้ไปให้เนาะท่านผู้ชม ต้นเดี่ยวนะคะ100เดียวค่ะ100บาทนะคะมีหลายต้นอยู่นะนี่ก็หน้าแดงเห็นไหมคะ เนี่ย100บาทค่ะ กระถางละ100บาทนะคะนพเก้าด่างท่านผู้ชม อันนี้ขุนศรีโคจคงค่ะอันนี้100บาทนะคะแต่ถ้าเป็นไก่ทองประเสริฐเนี่ยเขาจะป้ายนะท่านผู้ชมป้ายแดง มาดูฝั่งนี้ค่ะท่านผู้ชมตัวนี้จะเป็นทิพวารีเนาะ ทิพวารีนะคะน้องกระถางละ100บาทนะคะท่านผู้ชมน่าจะสร้างหัวแล้วนะ เพราะว่าน้องคือดินเริ่มโทรมแล้วค่ะเนี่ยค่ะสร้างหัวแหละ ใครมีดาราถ้าเป็นดาราจะป้ายเนาะอันนี้ทิพวารีนะคะ100บาท ถ้าตัวนี้ดาราค่ะลูกค้า อุ๊ย แต่เขาป้ายน้อยลูกค้า อันเนี้ยนะคะ เดี๋ยวไฟให้ไปดูอีกต้นนึง มันจะด่างเยอะกว่านี้ค่ะ ต้นละ200เนาะ ถ้ากระถาง450อันนี้สุนทรภู่100บาทนะคะ องคุลิมาล100บาทค่ะ มีกระถางเดียว แล้วก็แนะตัวนี้ค่ะจะแนะนำเลย เพราะว่าสวยเจ้าจักรพรรดิด่าง ตัวนี้จะมีหลายกระถางอยู่ค่ะ น้องเลี้ยงง่ายนะคะทำจำนวนง่ายด้วย <coughs> เนี่ยค่ะ น้องชื่อเจ้าจักรพรรดิด่างค่ะ100บาทนะคะ น้องมีความด่างและกัดเม็ดชมพูค่ะ ตัวนี้แนะนำเลย นี่ก็เป็นเกาะเกร็ดที่150ค่ะ เซลล์ให้เลยสำหรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยค่ะ150บาท เจ้าสาวลูกค้าฟอร์มเนี้ยไฟให้ไป180นะคะ ย่อมกว่า200นะคะ เอาไป180นะคะ เขาจะป้ายน้อยกว่าเนาะตามหน้าเลยนะคะ ถ้าเป็นไก่ทองประเสริฐนะคะ จะกระถางละ100บาทค่ะ นี่ ไก่ทองประเสริฐป้ายนะคะ กระถาง5เห็นไหมคะ ตัวนี้จะ100บาทนะคะ เทพเทวฤทธิ์150บาทค่ะ แล้วก็จะมีนพเก้าด่างตัวนี้พื้นเขียวด่างเห็นไหมคะ จะสวยอีกแบบหนึ่ง100บาทค่ะ ลูกค้านี่ก็หนุมานประสานกายนะคะ200บาทนะคะ200บาท ตัวนี้ค่ะพิเศษมี2ต้นนะคะ ไก่ทองประเสริฐปลูกคู่กับยักษ์ปักหลัน ตัวนี้150บาทนะคะ มีแค่กระถางเดียวนะคะ นี่ค่ะบัวสวรรค์ฟอร์ม200ค่ะ เริ่มโทรมและน่าจะสร้างหัวนะคะท่านผู้ชม มาตู้นี้ค่ะน้องคือโชคล่ำซำค่ะ <coughs> โชคล่ำซำน้องมีแค่กระถางเดียวค่ะลูกค้า ที่เปิดหน้าออกมาแบบนี้ ตัวนี้นะคะกระถางใหญ่ๆเลย180บาทค่ะลูกค้า180บาทนะ โชคล่ำซำกระถาง5ค่ะ ตัวนี้รัศมีเงินนะคะ150บาทบอนป้ายเขียวค่ะท่านผู้ชม กระถาง5ล้นๆเลย150บาทค่ะ ตัวนี้ค่ะหงสุวรรณนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ กระถาง5ใหญ่ๆเลยค่ะ100บาทนะคะ หงสุวรรณนะ100บาทค่ะ อันนี้นางรากสดเทวีลูกค้ากระถาง4นะคะ <coughs> แต่น้องป้ายเขียวเลยนะคะ อันนี้เอาไปที่80บาทนะคะ กระถาง4อันนี้ก็คือแสงสุวรรณค่ะ2ต้นคู่เลยค่ะ2ต้นคู่ลูกค้าเอาไปที่80บาทก็ได้ค่ะ มีกระถางเดียวนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางในทองเหม็น80บาท กระถาง4ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เทวาสุวรรณใบเขาแบบจาก2 สัปดาห์ก่อนนะคะ ใบเขาจะ 4-5 ใบตอนเนี้ยเขาทิ้งใบสร้างหัวท่านผู้ชมดู เนาะ <coughs> อันนี้ค่ะมุกดาหารสวยมากๆท่านผู้ชม ได้ไปรอหน่อเลยนะ เพราะว่ามี2กระถางลูกค้า เนี่ยค่ะ150 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ มันเป็นไซส์ตั้งแม่เลยนะคะ150 บาท เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเพชรบ้านปทุมอ่ะ150 บาทท่านผู้ชม เนี่ย150 บาทอ่ะ เขาใหญ่อะค่ะ เนี่ยค่ะ เขาใหญ่แล้วเขาป้ายชัด เนาะ150 บาท นะคะ นั่นก็จะเป็นกระถาง4เนาะยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย อ่ะอันนี้เท้าหิรัญพนาสูรลูกค้าเอาไป100พอค่ะมีแค่2กระถาง100 บาทค่ะ 100 บาทนะคะ อันนี้นางพญาค่ะนางพญาเนี่ย150 บาทน้องมีแค่2กระถางนะคะ นี่ค่ะ150 บาทค่ะนางพญานะวันนี้มีโปรดีๆนะค่าส่งนะคะซื้อครบ400 บาทส่งแค่9ค่าส่งแค่9 บาทเท่านั้นถ้าไม่ซื้อไม่ถึง400ก็50 บาทเหมาๆนะคะ ตัวนี้ค่ะปราสาททองป้าย เศรษฐีเงินล้านไซตั้งแม่ค่ะกระถาง5ล้นๆ250 บาทค่ะ250 บาทลูกค้าโอ้โหใครอยากได้ตัวนี้คะ เป็นนางวิชุดาค่ะลูกค้า น้องมีหน่อแล้วเห็นไหมคะ กระถางนี้เอาไป200ค่ะใหญ่มากๆเลย200 บาท อันนั้นชายชนคู่นะคะชายชนคู่ฝ้ายให้ไปที่150ค่ะลูกค้า อันนั้นชายชนคู่กับเท้าลำไพก็ไป150นะคะ150 บาทเนาะ <coughs> ชมพูทวีปมีหน่อแล้วลูกค้า เอาไป100 เดียวพอค่ะ100 เดียวพอเลย บุษรินนะคะบุษรินน่ะไซส์ตั้งแม่ ฝ้ายขอ200แล้วกันนะลูกค้ามันใหญ่จริงๆนะคะ200ใครอยากได้ดารานพรัตน์ป้ายลึกๆคะ ต้นนั้นน่ะ นานแล้วค่ะ500 บาทนะคะ500 บาทนะท่านผู้ชม อ๋อนางรักสดก็มี2กระถาง80 บาทนะคะ นี่ก็เหมือนกันแต่ยังไม่โตโอ้แม่พันธุ์ชุดนี้นี่พื้นเขียวดีจังเลยค่ะ โดยปกติแล้วแต่ความชอบเนาะบางคนก็ชอบเขียวแบบเข้มๆเขียวแบบ ชัดๆนะคะบางท่านก็ชอบเขียวแบบที่มันเหมือนเขียวขี้ม้านะท่านผู้ชมแต่ตัวฝ้ายก็ชอบเขียวสดแบบเมื่อกี้ค่ะ อันนี้หนุมานเข้าเฝ้าค่ะลูกค้า150 บาทนะคะน้องใหญ่มากๆ150 บาท นี่ก็เอาส่งไข่150ลูกค้าเอาส่งไข่150 My God อันนี้กระถางสีฝ้ายยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ศิลาหุ้มทองกระถางสีลูกค้าสนใจไหมคะ50 บาทนะคะ50 บาท อันนี้เท้าลำไพคู่กับวิชุดาป้ายค่ะ2ต้นในกระถางเอาไปที่200 บาทนะคะ200 บาทเนาะ อ่ะลูกค้าบอกราคาฝ้ายมาด้วยก็ได้นะคะเผื่อว่าฝ้ายบอกผิดบอกถูกยังไงนะคะ เดี๋ยว <coughs> แล้วก็โปรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะฝ้ายจะใส่ บอนไปให้ลูกค้าทุกต้นเลยทุกตะกร้าเลยนะคะตะกร้าละ1ต้นกระถางสีนะคะ ยังไงก็ สวัสดีปีใหม่นะคะอีกรอบหนึ่งนะคะขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะคะแล้วก็ก้าวหน้านะคะไปด้วยกันนะคะรวยๆเฮงๆค่ะวันนี้จบคลิปไปเท่านี้นะคะเดี๋ยวจบคลิปไปกับข้าวทุ่งนาเหลืองๆนะคะท่านผู้ชมตอนนี้กำลังเกี่ยวเลยนะคะ นู่น <coughs> มีทั้งเกี่ยวแล้วแล้วก็ยังไม่เกี่ยวนะท่านผู้ชมจะได้กี่เกียนนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะเพราะว่าคลิปล่าสุดเนาะเหมือนเราเพิ่งเกี่ยวไปเองนะคะโหพ่อฝ้ายนี่ก็ทำเก่งจริงๆค่ะเกี่ยวเอาเกี่ยวเอาเลยนะคะทีนี้นาปังนะคะท่านผู้ชมก็เลยจะบ่อยหน่อยเนาะ เดี๋ยวฝ้ายนะคะจบคลิปไปเท่านี้นะคะฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะวันนี้จบคลิปไปเท่านี้สวัสดีค่ะ